โอเคครับวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอสอนการใช้งานนะครับ โปรแกรม ดึง Shopee มาลง Lazada ผ่าน ตัวเว็บ BigSeller นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับผม โดย จะใช้ฟีเจอร์ของ BigSeller เนี่ยนะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับที่มันใช้กับ Chrome นะครับ ก็ โปรแกรมเนี้ยจะมีอยู่ 4 เฟสนะครับ เป็น 4 เฟสก็คือเฟสแรกเนี่ยก็คือเตรียมลิงก์ที่จะเอาไว้ใช้ ดึงจาก Shopee นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายว่า ลิงก์เนี่ยแบบไหนที่สามารถใช้กับ เจ้าตัวฟีเจอร์ของ BigSeller ได้นะครับ 2 นะครับ พอเราดึงใช้ฟีเจอร์ดึงแล้วเนี่ย มันจะอยู่ในรายการดึงสินค้าตัวนี้นะครับใช่ไหมฮะเนี่ยจะมีอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมผมดึงมาเผื่อไว้แล้วอยู่ที่ 30,000 กว่าชิ้น นะครับ แล้วก็ พอเสร็จตรงนี้ปั๊บเราจะต้องย้ายนะครับ ย้ายเจ้าพวกตรงเนี้ยนะครับนี่ ไปอยู่ในร้านนะครับ ร้านของเรา ตัวนี้ใช้โปรแกรมได้หมดเลยนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะนำเข้าร้านไหนนะครับผม โอเค นี่คือเฟสที่2นะครับ ก็เอ๊ะไม่ใช่ นี่เฟสเท่าไหร่เอ่ย อ๋อผมพูดข้ามเฟสใช่ไหมเฟสที่ 1 คือเตรียมลิงก์ของ Shopee เตรียมลิงก์ของ Shopee ที่จะต้องการให้โปรแกรมเปิด ในการดึงนะครับ เฟสที่ 2 คือการ ใช้โปรแกรมที่ทำให้มันกดไอ้เจ้า ดึงสินค้าโดยใช้ฟีเจอร์ของBig Seller เนี่ย นะครับ ก็คือเป็นเฟสที่ 2 พอฟีเจอร์ใช้เฟสที่ 2 เสร็จ สินค้ามันจะอยู่ในหน้ารายการดึงสินค้า ตรงเนี้ยเฟสที่ 3 นะครับ ก็คือ โปรแกรมเนี่ยมันจะติ๊กตรงนี้เองหมดเลยนะครับ เปลี่ยนทีละ100ชิ้น แล้วก็นำเข้าร้านค้าให้เอง โดยที่เราสามารถกำหนดร้านได้ว่าเราอยากให้เฮ้ยสินค้าชุดเนี้ย ลงสินค้าร้านเราร้านไหนของเรานั่นเองนะครับพอเฟสที่ 3 พอดึงเสร็จปั๊บ นะครับ เฟสสุดท้ายก็คือการเปลี่ยนจากกล่องล่างนะครับ เปลี่ยนจากกล่องล่างเนี่ย แก้ไขเป็นชุดนะครับ แก้ไขเป็นชุดเพื่อจะให้มันเข้าไปโชว์ในหน้าสินค้า ร้าน Lazada ของเรานั่นเองนะครับ ก็เอาง่ายๆมองว่าเป็น4เฟสนะครับ มองว่าเป็น4เฟสโอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่เฟส1ก่อนนะครับวิดีโอนี้จะเป็นการสอนเฟส1นะครับ ผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่า จะแบ่งลิงก์ที่ Big Seller เนี่ย ใช้งานได้นะครับในการใช้ฟีเจอร์นี้นะครับ ใช้ฟีเจอร์เนี้ย นะครับเนี่ย Scrap Current Page เนี่ย จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ 1 นะครับ ลิงก์จะต้องเป็นลิงก์ของร้านค้าแบบนี้ นี่สินค้าทั้งหมดในสมมติเราต้องการดึงทีละร้านนะครับหมายถึงว่าดึงแบบจากร้านค้าร้านใดร้านหนึ่ง เนี่ยมันจะต้องเป็นสินค้าทั้งหมดมันต้องเป็นขึ้นอย่างนี้ หรือ 2 นะครับ เป็นหมวดหมู่อย่างนี้ อย่างผมเนี่ยผมเลือกหมวดหมู่อาหารสัตว์ แล้วก็ผมเลือกอาหารสุนัขอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เลือกมาให้เสร็จก่อนเราใส่ ไอ้ตรงเนี้ย ร้านแนะนำด้วยอย่างเงี้ยใส่มาปั๊บ ลิงก์นี้ใช้ได้นะครับ หรือ ถ้าเราแบบเฮ้ย เราอยากได้ร้านขายดี ของสินค้าที่ติดอันดับนะครับ ยอดนิยมเนี่ยเราไม่ได้อยากจะดึงทุกชิ้นตรงนี้ แต่เราอยากดึงทีละร้าน เราสามารถเอาลิงก์นี้นะครับ เอาลิงก์นี้มาใช้กับโปรแกรม Get the Shop ได้ นะครับ ผมให้ไปด้วยนะครับ นี่คือเฟส1นะ Get the Shop ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมมีวิดีโอแยกให้นะครับ ผมมีวิดีโอแยกให้ ก็เนี่ยเราสามารถเอาลิงก์ต่างๆนะครับ นี่มาใส่ตรงนี้ได้เลย แล้วเดี๋ยวโปรแกรมมันก็จะดึงทุกหน้าที่มีอย่างในตรงนี้มี 33 หน้า มันก็จะไปคัด ร้านที่เป็นร้านแนะนำ อย่างของผมเนี่ยผมต้องการร้านแนะนำใช่ไหมครับ ผมก็ไปดึงร้านมาอย่างโปรแกรมเนี่ยมันจะไปดึงมานะครับ อย่างนี้ เนี่ย มันจะไปเอา ชื่อร้านของเขามา นี่ ตรงนี้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ลิงก์ที่ได้เนี่ย เป็นลิงก์หน้าตาอย่างนี้นะครับ นี่เป็นร้านอย่างนี้ ซึ่งถ้าเราลองเปิดดูนะครับ ถ้าเราลองเปิดดู เห็นไหมฮะ มันจะเข้าร้านเขาอย่างนี้ ไอ้นี้ผมดึงมาของเก่านะครับ มันก็เลยเป็น อาหารเสริมนะครับ ก็ Big Seller ไม่สามารถดึงหน้านี้ได้นะครับ อาจจะผมเปิดให้ดู แต่ผมนึกว่ามันจะดึงได้ เพราะมันมีคำว่า scrape current page ดูนะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดู เนี่ยมันเหมือนปุ๊บ แต่มันไม่ดูดครับ ผมเพิ่งรู้ว่ามันไม่ดูดกับลิงก์แบบนี้นะครับ ดังนั้น ถ้าเกิดใช้ เจ้าตัว Get the Shop เสร็จแล้วนะครับ ได้ลิงก์มา ให้เรามาที่ โฟลเดอร์ Big Seller นะครับ โฟลเดอร์ Big Seller ให้เราลิงก์เนี่ยมาเปลี่ยนมาแปลงก่อนนะครับ โดยการเอา Shopee URL ตรงนี้นะครับ เปิด มาที่ Document iMacro Data Source Big Seller นะครับ แล้วก็ใช้ Shopee URL นี่คือลิงก์เมื่อกี้นะครับที่เราได้มาเมื่อกี้ โอเค ลิงก์ต่างๆที่เราได้มาที่เราคัดร้านมาแล้วว่าเราเฮ้ยเราอยากได้ร้านพวกนี้เนี่ย มาที่เราต้องการไปดึงสินค้าจากร้านพวกนี้มา ให้เราใส่เข้ามาเลยนะครับ ใส่เข้ามาเลยไม่ต้องมี 12 ลิงก์ก็ใส่ 12 บรรทัดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยว โปรแกรมนะครับ เราเปิดไปที่ Pale Moon นะครับ แล้วก็เปิดหน้าว่างๆเลยไว้ก็ได้นะครับ เปิด iMacro ขึ้นมา เลือก โฟลเดอร์ Big Seller แล้วก็เลือกเดี๋ยวผมขอ refresh แป๊บหนึ่งนะครับ Big Seller เลือก change Shopee URL.js อย่าดับเบิลคลิกนะครับ กดแค่1ที แล้วกด play นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตัวข้ามลิงก์ได้นะครับ ตัวข้ามลิงก์ได้เลย อย่างเช่นตรงนี้เราถึง แต่จริงๆ ตรงนี้มันรันไม่นาน ไม่ต้องไปใช้ตัวข้ามหน้าก็ได้นะครับ ผมทำเผื่อไว้ กด continue นะครับ แต่เขาก็จะเปิดไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย ลิงก์ถึงชิ้นที่1นะครับเนี่ยเขาจะแปลงลิงก์กลับมาให้เรานะครับ เราเป็นเซฟเป็นไฟล์ แล้วมันก็เปิดไปลิงก์ที่2นะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะทำให้ลิงก์ถูกต้องที่สามารถใช้กับ Big Seller ได้นะครับ นี่เสร็จไปละชิ้นที่3เดี๋ยวผมจะทำจนกว่ามันใกล้เสร็จนะครับผมจะข้ามวิดีโอไปเลย โอเคผมเปลี่ยนใจละผมเอาแค่4ลิงก์มาก่อนแล้วกันนะครับ มันจะอยู่ใน results นะครับชื่อ new URL ตรงนี้นะครับ นี่คือลิงก์ที่มันแปลงแล้วสามารถเอาไปใช้กับ Big Seller ในเฟสที่ 2 ได้นะครับ ซึ่ง เดี๋ยววิดีโอของการใช้งานลิงก์เนี่ย การใช้เฟสที่ 2 เดี๋ยวจะอยู่ในวิดีโอต่อไปนะครับ โดยนะครับลิงก์พวกนี้ให้เราเตรียมไว้เลยนะครับ ให้เราเตรียมไว้ จะเก็บไว้ในNotepad อย่างนี้ก็ได้นะครับเปลี่ยนอย่างนี้ไหนละวะ อึ๊บ เตรียมไว้ว่าเราต้องการดึงร้านไหนบ้างนะครับ หรือเมื่อกี้อย่างที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปนะครับว่า เป็นไหนละ เราสามารถเลือกจากหมวดหมู่ก็ได้นะครับ เอาผมเป็นอุปกรณ์สำหรับสัตว์เลี้ยง แล้วก็ผมเลือกภายในประเทศนะครับสมมติผมเลือกอย่างนี้ ก็สามารถเอาลิงก์นี้มาใช้ได้เหมือนกันนะครับ มันก็จะเก็บทุกหน้าเลยนะครับ1ถึง100 หน้าได้เลยนะครับ หรือ จะ search อย่างนี้ก็ได้นะครับ กระเป๋า อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เอาลิงก์มา ใช้ได้เลยนะครับ เราก็เตรียมไว้ก่อนนะครับ1ลิงก์ต่อ1บรรทัดนะครับ หรือเราจะเลือกร้านเองก็ได้เราอย่างเช่นเราเฮ้ย ร้านนี้เรา สินค้าเขาขายดีเราก็ไปเอาไปดูทั้งร้านเลย อย่างนี้เราก็อย่าลืมกดสินค้าทั้งหมดด้วยนะครับ สินค้าทั้งหมดปั๊บ แล้วเราก็เอาลิงก์มาใส่เตรียมไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ลิงก์พวกนี้ในเฟสที่ 2 กันนะครับ ก็ จริงๆวิดีโอเนี้ย หมดเท่านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอสรุปวิดีโอนี้ของเฟสที่ 1 อีกทีนะครับ ก็คือลิงก์เนี่ยที่สามารถใช้ได้นะครับ จะเป็นลิงก์สินค้า ร้านค้าร้านใดร้านหนึ่งนะครับ โดยการที่เราต้องกดที่คำว่าสินค้าทั้งหมดก่อน เพื่อให้มันขึ้น product list อย่างนี้นะครับ อย่างเช่นลิงก์ตัวนี้ที่ผมเนี่ยนะครับบรรทัดสุดท้ายนะครับนี่คือลิงก์ที่ 1 2 นะครับ เราสามารถ เอา ลิงก์หมวดหมู่ก็ได้นะเดี๋ยวนะครับ ผมสลับกันไป อ๋อผมเอาไปรวบมากันเลยโทษทีฮะ เราสามารถ เอาลิงก์ที่เรา search คำ keyword ก็ได้นะครับ อย่างเช่นกระเป๋าผม search อย่างเงี้ย ผมก็เอาลิงก์ มาใส่ คนละบรรทัดกันนะครับ แล้วก็อย่างที่ 3 ก็คือลิงก์ที่เราเลือกหมวดหมู่เองนะครับ นี่ก็ได้เหมือนกันนะครับ พวกนี้ ไอฟีเจอร์ของ Big Seller เนี่ยมันดึงได้หมดเลยนะครับ อย่างที่ 4 ก็คือ เราสามารถใช้โปรแกรม Get the Shop นะครับ Get the Shop ตัวนี้นะครับ แล้วก็ เนี่ยนะครับ เปิดขึ้นมา เนี่ยเราสามารถเอาลิงก์พวกนี้นะครับ สมมติเราพอใจกับ ร้านพวกนี้แล้วนะครับ สมมติเราพอใจ เราก็เอามาแปลงลิงก์นะครับ ใน Big Seller นะครับ Shopee URL Edit with Notepad นะนี่เราก็ใส่อย่างนี้ได้เลย ปรับ ไอ้บรรทัดว่างๆมันต้องมีแล้วนะครับ ตรงนี้ใส่อย่างนี้ แล้วไปใช้โปรแกรม change Shopee URL.js แล้วกด play นะครับ เราก็จะได้ลิงก์มาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถ เอาไปใช้ได้แล้วในเฟสที่ 2 นะครับ ก็ตรงนี้ถ้าใครไม่เข้าใจเดี๋ยวสอบถามได้นะครับ ใครไม่เข้าใจเดี๋ยวผมเข้าไปรีโมทให้ดูได้นะครับผม โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ